จบไปได้ภาพนี้
คนในรูปนี้ ใช่คุณน้าหรือเปล่าจ๊ะ
วันเวลาผ่านมานาน แต่ผู้ชายในรูปนี้ ก็คือฉันแม่กองสุรสิทธิ์
อุ้ยอุ้ย โชคดีจริงๆเลย
ใช่จริงๆด้วยอะ
เดี๋ยวก่อน
พ่อ พ่อจ๋า
เดี๋ยว
พ่อทับทิมไหว้พ่อด้วยจ้ะ
เจ้าไหว้ฉันแล้วก็เรียกฉันว่าพ่อ แต่ท่านจำได้ว่า เมียของฉันมีลูกเป็นผู้ชาย ไม่ใช่ผู้หญิง
อ๋อ
หรือว่าวันเวลาผ่านไป
อธิบายไปเลย
มันจะไปแปลงเพศวะ
โถ
ไม่ใช
ไม่ใช่อย่างนั้น่จ้ะพ่อ แม่สาย ตอนนี้แกน่ะสิ้นใจไปแล้วแต่ก่อนที่แกจะสิ้นใจแกได้สั่งทับทิมเอาไว้
ใส่เจ้า
ลูกของพ่อน่ะเป็นผู้ชายชื่อพี่ขวัญแต่ว่าหนูทับทิมน่ะเป็นลูกสะใภ้พ่อจ้ะ
ใช
เป็นเมียพี่ขวัญลูกชายของพ่อเอง
่
เป็นเมียของ ลูกชายฉัน
เจ้าพ่อ
ลูกสะใภ้
เป็นลูกสะใภ้
จ้า
ลูกสะใภ้เจ้าพ่อ
โธ่
แม่
ลูกพ่อ
พ่อของลูกเขากระลิ้มกระเหลี่ยอีกแล้วแกเนี่ย
จะทำอะไรก็ไม่ได้เลยเว้ย
ไม่ได้หรอกอยู่ในสายตา
กูก็ยังไม่แก่ไปนะเนี่ย ใช่ แต่ว่าลูกชาย ฉันยังไม่เคยเห็นหน้า แต่ชื่ออะไรนะ
ชื่อพี่ขวัญจ้า
ชื่อขวัญ
ชื่อขวัญ
เขาบอกว่าตอนนี้มาอยู่เมืองหลวง
ใช่
ทับทิมก็เลยสู้อุตส่าห์มาจากบ้านนอกมาตามพี่ขวัญดูสิเกือบจะโดนอนันต์น่ะทำร้ายเข้า
จะใช่หรือเปล่า
เอ๊ะ
ทำไมเหรอจ้าพ่อ
ใช่ใครเหรอ
แต่ก็ยังแน่ใจไม่ได้ ไม่มีอะไรหรอกลูก เอาอย่างนี้สิ ตอนนี้เนี่ยเจ้าก็วิ่งมาแบบเหนื่อยๆใช่ไหม พักผ่อนกันให้เต็มที่ รอพ่อแน่ใจอะไรบางอย่างก่อนแล้วพ่อจะบอกความจริงให้ฟัง
ถามว่าคุณน้าเคยได้ยินชื่อเสียงของคนคนนี้มั้งไหมคะ
ใครล่ะ
เนี่ยคนชื่อขวัญเนี่ยไม่ได้มาคนเดียวนะมาสองตัวเอ้ยมากับอีกเพื่อนอีกสองคนจ้ะค่ะ
พี่ขวัญนะจ๊ะ
เพื่อนมันชื่อว่า ไอ้เขียว
ชื่อ
ไอ้จ๋า
นั่นแหละโอ้ยสองคนนะผัว
ทับทิม
พ่
หนู
อรู้จักด้วยเหรอจ๊ะ
ก็ ขวัญน่ะ เขาถูกทำร้าย พ่อช่วยเหลือเอาไว้แล้วรับขวัญน่ะเป็นลูกบุญธรรม
อยู่ที่นี่
ตอนนี้ขวัญอยู่ที่นี่
โอ้โห
โอ้โหพ่อจ๋า พ่อโชคดีแล้วอะ
พระเจ้าโปรด
ทับทิมก็โชคดีด้วยแล้ว
จริงเหรอเนี่ย
พ่อจ๋า พี่ขวัญอยู่ไหนอะจ๊ะ
อยู่ไหนอะอยู่
ขวัญเป็นลูก
พ่อ
ไหน
พ่อ
แล้วพี่ขวัญอยู่ไหนอะจ๊ะ
ตอนนี้ ขวัญมันเข้าไปในเมือง
อ๋อ
อีกไม่ช้าไม่นานก็คงจะกลับ มีเรื่องบางสิ่งบางอย่าง ที่มันจะต้องแก้ไขเหตุการณ์ พ่อหวั่นใจเหลือเกิน เจ้าทำตัวให้สบาย ไปพักผ่อน พ่อจัดห้องรับรองเอาไว้
พ่อจ๋าทับทิมฝากเนื้อฝากตัวกับพ่อด้วยนะจ๊ะ
กำลังว่างอยู่พอดี ไม่เป็นไรลูกยังไงเจ้าก็เป็นลูกสะใภ้ของพ่อ นึกซะว่าบ้านนี้เป็นบ้านของเจ้าก็แล้วกัน
ได้เลยทำกับข้าวอร่อยเดี๋ยวจะทำกับข้าวให้กิน
ไปจ้าพ่อจ้าไปจ้า
ไป
พอถึงยามสอง ย่องเข้ามา ด้วยหัวใจกล้า ไม่กลัว เด็ดชีพราชา ใครจะว่าช่วง เราขอเอาตัวเข้าตอน
หากเราไม่ดี ต้องขอพระเด็จ ให้มัน สำเร็จ บรรลุ ไฟแค้น ที่คลุมันลุกค้าง มันต้อง ยับยั้งหยุดหย่อน
ใครจะกูกอง เชิญร้องประกาศ
กูขอเป็นข้า ตะกอน
นี่ไอ้น้องน้องเดินก่อน เฮ้ย
พวกเจ้าทุกคนวางอาวุธ
หมายความว่าไงแสนลาวี
วางอาวุธอย่างนั้น วางอาวุธมันก็ต้องกลัวความตาย ให้ทุกคนฆ่าแสนราวีกับน้องชายอย่างนั้นใช่ไหม
ไอ้ชาชั่ว มึงคิดจะทุรยศกับกูอย่างนั้นหรือ ถ้าอย่างนั้น แสนสถานศักดา
พระเจ้าค่ะ รับด้วยเกล้า
จับเป็นมันไม่ได้แต่จับตายมาให้กู
แสนลาวี
พระเจ้าค่ะ
มึงสละอาวุธให้กูตัดหัวมึงซะ
จะจับตัวกูเหรอเชิญ
วาง แสนสถาน
ไอ้น้องครับเชิญก่อน
หยุดนะ
เฮ้ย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 อย่าเลย
เฮ้ย อารักขาฝ่าบาทไปเว้ย
อย่ามา
ใครอีกเนี่ยพี่
น้อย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 
ดูแลความ
ขวัญ
น้อย
ปลอดภัย ขององค์พระผู้ยิ่งใหญ่ในแผ่นดิน
มึงนี่เป็นมารกับกูตลอดเลยนะไอ้ขวัญ
ไอ้แสนลาวี ไอ้เสี้ยนแผ่นดิน
นึกแล้วเชียว
ไอ้ทุรยศ จันไลแท้ แม้แต่องค์ฝ่าพระบาท พระผู้เป็นเอกแห่งแผ่นดิน ที่ให้ทั้งความดูแล ปกครองพวกมึง ให้ทั้งข้าว ให้ทั้งน้ำ แต่มึงจันไร คิดก่อการใหญ่ ข้ามศพกูไอ้ขวัญไปก่อนเถิด
เอาเลยขวัญ
ไอ้น้องรัก ระวังตัวด้วย หมาจนตรอกเสียเว้ย มา ไอ้ขวัญถ้ามึงคิดจะฆ่าพวกกูมึงเข้ามา
เฮ้ย
อย่างนั้นก็ไว้
อารักขาฝ่าบาทไปเว้ย
ไอ้อย่านะเว้ย
ระวัง
ไอ้ขวัญระวัง
ไอ้น้อง โอ้ไอ้น้อง
ดีมากเว้ย
เฮ้ยกู
โอ้โห
เอาเหรอเนี่ย
ยอดโว้ยสุดยอด
เป็นไง
แหมมึง
ขอเดชะ ฝ่าพระบาทพระองค์ไม่ได้รับอันตรายใช่หรือไม่พระเจ้าค่ะ
เราปลอดภัยดี เยี่ยม ชื่นชอบขอบใจ ใส่ยาในฝีมือ เจ้านั้นคนซื่อ ฝีมือดี เราขอขอบใจเจ้าทั้งสามคนมาก
พี่ข้าฟาบาท
เจ้าค่ะ
ข้าพุทธเจ้ายอมตายใส่ยา ถวายชีวี เพื่อพระผู้มี ทอง แผ่นดิน
ก่อนอื่น เรากษัตริย์ชัยการ ต้องใช้คำว่าขอโทษ ที่ครั้งหนึ่ง เราเกือบจะฆ่าคนดีเยี่ยงเจ้า หากแม้นวันนี้ ไม่ได้เจ้าขวัญ เข้าช่วยปกป้องชีวิตเรา ป่านนี้เราชัยการ ก็คงจะเสียท่า ให้กับเจ้าแสนราวี
ขอเดชะ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเอกท่านเอ่ย ด้วยอันหนึ่งนั้นข้าพเจ้าไอ้ขวัญ ในยามนั้น เหมือนต้องภาคทัน ที่อยู่ในสถานการณ์ ที่บีบบังคับ เหมือนต้องเป็นจำเลย ต้องสงสัยในสังคมและสายตา ของฝ่าพระบาท มันก็ถูกก็ควรแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ เพียงแต่ฝ่าพระบาท
จริงเลยพะยะค่ะ
ท่านยังให้โอกาสข้าพเจ้า ถึง7 วัน 7 เพลา เพื่อพิสูจน์ความจริงเท่านี้ ก็นับว่า เป็นบุญหัวของข้าพเจ้าแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
นี่แหละที่เขาเรียกว่า คนชั่ว
พระยาค่ะ
ย่อมได้รับกรรมชั่ว
พระยาค่ะ
คนดี ก็ต้องได้รับผลกรรมดี
แน่
เช่นเดียวกับเจ้า
ฟาบาท
ทำดีได้ดีพะยะค่ะ
ทั้งสามคน ถ้าอย่างนั้น เราจะขอแต่งตั้ง และปูนบำเหน็จรางวัลให้กับเจ้า ให้เจ้านั้นมีตำแหน่งถึงแม่ทัพขวัญเมือง
โอ้ย
ส่วนเจ้าทั้งสอง
พี่จะฆ่า
ก็เป็นรองแม่ทัพ
เอ้ย
ติดตามเจ้าขวัญเมือง
ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอเบิกเงินเดือนพุทธเจ้าค่ะ
นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น
เฮ้ย
เป็นวันแรกก็จะเบิกเงินเดือนเลย
ของข้าพเจ้าทั้งสามคนแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ที่ฝ่าพระบาททรงเมตตา
เจ้าขวัญเมือง
พระเจ้าค่ะ
เราให้เวลาเจ้าพัก7 วัน หลังจากนั้น ให้เจ้า เข้ามารับราชการอยู่กับเรา องค์กษัตริย์ชัยการ
พี่จะฆ่า
แต่เจ้าจงจำไว้นะว่า ขอให้เจ้ารักษาความดี ประดุจได้ดัง เกลือ ที่รักษาความเค็ม
พระเจ้าค่ะ
เฮ้ย เป็นทหารแล้วเว้ย
ดวงอะไรขนาดนั้นวะ
ไอ้จ๋า
เฮ้ยไม่น่าเชื่อเลยว่า
ไอ้เขียว
ทำไมเพื่อน
พวกเราทั้งสามคน รวมทั้งพ่ออีกหนึ่ง ปราศจากในความผิด ที่ถูกกล่าวหา ซ้ำยังได้รับการอวยยศ จากองค์พระผู้เป็นเอกของแผ่นดิน ให้พวกเราได้มีโอกาส รับใช้ชาติ เอาเถอะวะ ถ้านำความเรื่องนี้
เออ
ไปแจ้งต่อพ่อ
อันแน่
พ่อต้องดีใจเป็นแท้
น้อยพอได้ยศเขาหน่อยเหอะเลยนะมึงจะเอายศไปอวดพ่อเฮ้ย
กูอยากให้พ่อดีใจ
แล้วจะช้าทำไมล่ะรีบไปเถอะ
กลับบ้านกันเถอะ
ไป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 
ไป
พ่อรู้คงต้องดีใจแน่
เฮ้ยกลางให้เต็มบ้านเลยเว้ย
อดใจรอหน่อยนะลูก
ตอนนี้ก็ตั้งหลายวันแล้วนะพ่อนะทับทิมมาอยู่กับพ่อ
พ่อเชื่อใจ ว่าขวัญลูกพ่อจะต้องทำได้
รอมาตั้งหลายวันแล้วคิดถึงจะตายใจจะขาด
พี่ขวัญนะก็เป็นคนดียังไงซะคุณพระก็ต้องคุ้มครองให้พี่ขวัญนะปลอดภัยรับรองเลยจ้ะพ่อว่าลูกชายคนนี้ของพ่อนะไม่ทำให้พ่อผิดหวังหรอกจ้า
ว่าไงลูก แต่ถ้าเจ้าขวัญมันมา เจ้าก็อย่าลืมปฏิบัติพ่อก็แล้วกัน
ไปเว้ย
โอ้พ่อจ๋ามันเป็นหน้าที่ของลูกอยู่แล้ว
โอ้โห
เหงามานาน
เป็นไง
ดีใจ
แต่ละคนแต่ละคน
เดินไม่ลังไม่รอใครเลย
ขวัญ
มึงดีใจเกินไปหรือเปล่าวะขวัญเอ้ย
ฮะ
กูน่ะดีใจมาก
เออ
อยากจะให้พ่อมีความสุข
อ่ะฮะ
อย่างน้อยๆน่ะ
อ่ะฮะ
เราทั้งสามคน
เออ
มาอาศัยใบบุญท่านอ
ใช่
ยู่บ้านเขา
เออ
แล้วยามนี้ พอเราได้เป็นทหารเป็นถึงนายทัพ
อ่ะฮะ
ถ้าพ่อรู้พ่อก็ต้องดีใจเหมือนกับเรา
เอาอย่างนี้
อยากให้พ่อดีใจ
ในฐานะเรามียศถาบรรดาศักดิ์กันทุกคน
กูนะหัวหมู่กูนะหัวหมู่
อย่าเพิ่งเข้าไป เดี๋ยวเรียกพ่อให้ออกมาต้อนรับ สไปพ่อไง
เซอร์ไพร
นั่นแหละมึงเรียกพ่อ
ส์
มึงนะชอบแกล้งพ่ออยู่เรื่อย
เวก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  เวกเวก
ใครมาเล่นน้ำ
เออเอาเถอะนะ
เสียงใครเอะอะ
มี่หรือเปล่า
เฮ้ย
โวยวายพ่อ
อ๋อไม่มีอะไรลูก
จ๋า
นี่
สงสัยนกแสกจะบินข้ามบ้าน
นกแสกที่ไหนล่ะเสียงเหมือนอีกาโดนตัดลิ้นน่ะ
อะไร
ดูดิ
เอ๊ะ
พ่อครับ
ไอ้เดี๋ยว
พ่อครับ
เราอยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวพ่อจะไปดูดิว่าไอ้เสียงเนี่ยมันเป็นเสียงอะไร
พ่อครับ
จ้าพ่อ
จะคุ้นๆก็ไม่ใช่นะทัพทีมเสียงเหมือน
หรือว่าจะเป็นนกตะกรุม
นั่นสิ
เคยได้ยินเหมือนกันแหละ
มึงนะชอบจะเย้าพ่ออยู่เรื่อย
จะได้เอา
พ่อ
ไอ้เขียว ไอ้จ้า
พ่อ
เจ้าขวัญ
อย่ามาชี้นิ้วนะ
ทำไม
อย่ามาชี้นิ้วใส่พวกฉัน
กูจะ
ตอนนี้แกรู้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยว
ฉันนี่ไม่ใช่คนแล้วพ่อ
อ้าว
อ้าวมึงเป็นหมาหรือไงล่ะ
มึงก็พูดไปได้ไม่ใช่คน
อ้าวพ่อไม่ใช่หมาแกดูนี่ดูนี่ดูนี่
กูก็ดูอยู่
<laughs> และขอร้องอย่าเรียกไอ้เขียว
ใช่
อย่าเรียกไอ้จ๋า
ให้เรียกอะไรวะ
ให้เรียกหัวหมูเขียวหัวหมูจ๋า
จ้า
ที่ไหนแล้วมึงเป็นปลัดทัพ
แหมมันก็แบบเดียวกันนั่นแหละ
ไอ้นี่ที่ต่างเดี๋ยว
หัวหมูกับประหลัดเหมือนกัน
ย ศมึงเนี่ยใหญ่กว่าพ่อแล้วเฮ้ย
ขวัญ
พูดไปเล่นไป
จริง
จริงๆเหรอ
เออ
พ่ออย่างนั้นแกจะมาชี้อย่างนี้ไม่ได้
ใช่
เดี๋ยวตัดนิ้วขาด
เออ
ประหลัดนะเนี่ย
มึงเป็นประหลัด
นี่ปลัดทัพฉันนายอำเภอทัพ
เฮ้ยไม่มี
มีที่ไหน
แล้วเจ้าไปเอาชุดมันชุดขุนพลเนี่ย
ใช่จ้ะพ่อ ด้วยบัดเดี๋ยวนี้ พวกเราทั้งสี่คน พ้นมลทิน จากการครั้งนั้นที่มีความผิด ต่อองค์พระเหนือหัวชัยการที่ถูกใส่ความว่าทำร้ายผู้หญิงนะพ่อ ฉันได้รับการอวยยศ จากองค์พระผู้เป็นเอกแห่งแผ่นดินชัยการ ให้ฉัน ดำรงตำแหน่ง เป็นถึงนายทัพเจ้าพ่อ
ขวัญ
พ่อดีใจ
น้องในชีวิตนี้
ใครมาไม่รู้เนาะ
มีครั้งนี้แหละ
เงียบเจียว
ที่พ่อดีใจที่สุดในชีวิต เจ้าคงจะแปลกใจสินะว่า ทำไมพ่อรู้สึกดีใจเป็นพิเศษ
จ้าพ่อ
ก็ลูกฉัน ได้ยศมาใหม่
ขอรับ
ก็ต้องดีใจเป็นธรรมดา
จ้าพ่อ
จะต้องมีอะไร ให้ลูกฉันระทึก
เป็นของฝัน
เป็นของขวัญ
เฮ้ย
เราก็อยู่ตรงนี้ก่อนนะ
จ้าพ่อ
ขอรับขอรับ
เดี๋ยวจะมีอะไร ให้ตกใจเล่นนิดหน่อย
เฮ้ยของฝันพ่อ
อย่าไปไหนนะอยู่ตรงนี้ก่อน
นี่พ่อเหมือน จะรู้การล่วงหน้า ได้จัดเตรียมของขวัญไว้ให้หรือพ่อ
พ่อเดี๋ยวจะไม่รู้ใจลูก เดี๋ยวรู้แน่
ของขวัญอะไรวะ
ทัพทีมสงสัย
จ๋า
ของขวัญของพ่อ
จะมีคนมาทวงหนี้หายไป
จ๋า
ไม่รู้อะไรเหมือน
นานกลัวเรารู้อาย
ทีมลูก
กันวะ
มั้ง
ใครมาเหรอจ๊ะพ่อ
ว่ะ
กูว่าจะต้องเป็นพระ
พ่อลืมไปซะสนิทเลย
เฮ้ย
ว่าบัดเดี๋ยวนี้มีแขกบ้านแขกเรือน
ของขวัญ
มาถึงยังเรือนแล้ว
มะม่วงหรือมะพร้าว
ลืมจัดการต้อนรับ
มันเป็นของขวัญ
ถ้าจะให้ดี ไปต้อนรับเขาซะหน่อยลูก
อะไรวะ
โอ้โห
หนูเหรอพ่อ
จะได้รู้ไปเลยว่าเจ้าเป็นลูกสะใภ้ของพ่อ
โถพ่อหนูนะคนบ้านนอก
ใช่
ไม่เคยเข้ารั้วเข้าวังเดี๋ยวจะขายหน้ามาถึงพ่อนะจ๊ะ
พ่อเชื่อใจลูกว่าลูกจะต้องทำได้ แล้วยศถาบรรดาศักดิ์ของเขาน่ะใหญ่โตนัก
โอ้โห
จะทำอะไรควรนอบน้อมกิริยามารยาทต้องสำรวมไปเถอะลูก
มากันหลายคนไหม
มากันหลายคนอยู่
ตายแล้ว
โอ้โหเรื่องรับแขกหนูเก่ง
อุ้ย
เงียบไปเลยเว้ย
ดูให้ดีก็แล้วกัน
คนใหญ่คนโต
ว่านะ
ของขวัญพ่อทำไมนาน
ด้วย
มีใครมา
นักวะ
มาจากประเทศอินเดีย
มั่ง
หีบประดับมุก
สงสัยจะคนนี้แน่เลย
กระปุกประดับเพชร
อาจจะใช่เว้ย
นายจ๋า
เฮ้ยเสียงผู้หญิง
นาย
เฮ้ย
เชิญในบ้านก่อนเถอะจ้า
เสียงผู้หญิง
เสียงคุ้นๆนะ
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่ขวัญ
ทับทิม
อุ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
พี่ขวัญ
อ้าว
ทับทิม
โอ้โห
เอ้า
โอ้โห ไอ้เขียว
ทำไมล่ะ ทำไมเล่า
ไอ้บ้า
มันจะดิ้นสิ
ทำไมกูเนี่ย
แล้วมึงดิ้นทำไม
หัวหน้าขาดูดิขา ทำหนูอีกแล้ว
หนูตัวทำมึงแมวไม่ยัดหาแล้ว
เรียกหัวหน้าขาเรียกหัวหน้าขาเดี๋ยวก็โดนขาหัวหน้าเขาหรอก
พ่อ พ่อจ๋า
งานไงลูก
โดนก็ไม่ว่าหรอกยอม
พ่อมานี่เลย
ดีใจหรือเปล่า
ดีใจอ่ะ
พี่ขวัญมาพ่อก็ไม่บอกด้วยอ่ะ
ใช่ไหมล่ะ
นี่พี่มายังไงเนี่ย
แกล้งทับทิมมากลัวแทบแย่
สองคนกับทับทิม
อยากจะให้เจ้าขวัญแปลกใจ
เจ้าไปยังไงมายังไงเนี่ยทับทิม
ทับทิมน่ะมาตามพี่ในเมืองนะจ๊ะแล้วก็เลยโชคดีสองชั้น
ใช่
เจอพี่แล้วก็เจอพ่อที่แท้จริงของพี่ด้วยนะ
เฮ้ยทับทิมมาเรื่องอะไรมาพูดวะ
ใครอ่ะ เจ้าเจอ
เรื่องจริง
พ่อที่แท้จริงของพี่ด้วยเหรอ แล้ว
ก่อนแม่สายจะสิ้น
พ่อเขาชื่ออะไรอ่ะ
แม่แกได้สั่งเสียทับทิมเอาไว้แล้วก็ให้รูปไว้หนึ่งบานรูปของพ่อพี่ขวัญแท้จริงแล้ว ก็คือพ่อแม่กองสุรสิทธิ์นี่แหละจ้ะ
เฮ้ย
ที่เป็นพ่อที่แท้จริงของพี่ขวัญ
เรื่องจริงเป็นพยานได้
พ่อแม่กองสุรสิทธิ์
ขวัญเฮ้ย
พ่อ
กูนึกแล้วหน้าเหมือนกันอย่างเขาแพ้กับแกะ เหมือนกันจริงๆกูนึกอะไรไม่ผิดเชียว
พ่อกับลูกเจอกันแล้ว
เฮ้ย นั่งกันด้วยพวกเรา
ดีใจลูก สิ่งที่
รอแสดงความดีใจกับมัน
โชคดีแล้วเนาะ
หวังไว้ในชีวิตนี้
คิดถึงนะเนี่ย
ก็คือเจ้า หวังว่าสักวันหนึ่ง
พ่อขอรับ
ก็จะได้เจอเจ้านะลูก
ชีวิตของขวัญ ก็ฝันไว้เหมือนกันว่า เมื่อสิ้นแม่แล้ว ก็อยากจะได้เจอพ่อ ถ้าพ่อยังมีอยู่ แต่ไม่คิดเลยว่า ผู้ที่ลูกมาพึ่งใบบุญ และอยู่ใกล้ชิดตัวที่สุด จะเป็นพ่อที่แท้จริงของขวัญ
พี่ขวัญจ๋า
นับว่า ฟ้ายังมีตา สวรรค์ยังมีใจ ให้กับลูกคนนี้ ที่พึงปรารถนา ที่จะได้พบพ่อมาตลอดชีวิต
ต่อนนี้ไปเราสองคน ก็คงจะมีพ่อเป็นที่พึ่ง
จ้า
พ่อกันหมดแล้วพ่อ
ทิม
พ่อ
พี่ขวัญโชคดีแล้วนะพี่นะ
อยู่ไหม
น่าไปหาคุณวิทยวัฒน์รายการตี
พ่อดีใจเหลือเกินลูก
10ว่ะ
ไม่ใช่
ดีใจจนน้ำตาพ่อมันจะไหลออกมาแล้วลูก
พ่อลูกเจอกันไง
พ่อ
ฮะ
เขาไม่แต่จะดีใจนะพ่อนะเจอลูก
พ่อขอรับ นี่ พวกเราเนี่ย สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วล่ะพ่อ
จ้า
ใช่สิ
อันหนึ่งนั้นพ่อก็คือพ่อ และขวัญ ก็ได้รับการอวยยศ จากองค์พระเหนือหัว
อืม
ให้เป็นถึงนายทัพ
ตอนนี้ ไม่มีอะไรจะดีใจเกินไปกว่านี้
จ้าพ่อ
แต่พ่อถามเจ้าหน่อยเถอะลูก เจ้ากับทับทิม อยู่กินกันยังไงเล่าลูก
พ่อ ในสมัยก่อนนะ ฐานะทางบ้านของฉันกับแม่สายนะ ยากจน ไม่มีทรัพย์สินเงินทองไปสู่ขอ ทับทิม เราสองคนนะ ก็ได้ใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันนะ ด้วยการหนีตามกันมานะจ๊ะพ่อ
วิวาเหาะไง วิวาเหาะ
ถ้ารู้ถึงไหนก็จะอายถึงนั่น
ไม่ต้องย้ำก็ได้
จริงพ่อ
เป็น
อายเขา
ลูกของพ่อแม่กองสุรสิทธิ์
อ่ะฮะ
ก็ฉันมันจนนะพ่อสมัยก่อนที่อยู่บ้านนอกอ่ะ
นั่นมันเมื่อก่อนลูก แต่ปัจจุบันนี้ เจ้าจะต้องมีหน้ามีตาบัดเดี๋ยวนี้ เจ้ามียศถึงอะไรเจ้าก็คงจะรู้ ต้องจัดงานให้ยิ่งใหญ่
จริงพ่อ
พ่อเคยไปช่วยงาน
อ่ะฮะ
ทหารน้อยใหญ่ภายในเมือง
โอ้
ช่วยเขาอย่างเดียว
ใช่
ยังไม่ได้เขามาช่วยงานอะไรเลยสักอย่างเดียว หวังวันนี้แล้วก็รอวันนี้มาเป็นเวลานาน
พ่อ
แล้วเราจะพิมพ์การ์ดว่าไงดีลูก
ถึงเวลาแล้วถ้าพ่อไม่รู้ฉันจะแนะนำให้พ่อรู้
งาน
พ่อพิมพ์การ์ดอย่างนี้เลย
เนื่องในงานแต่งงาน
เอาตัวโตๆไปเลย
ว่าอะไรวะ
เนื่องในงาน ถอนทุนคืน
เฮ้ย
โอ้โหเข้าใจนะหัวดี
ไอ้บ้ามันจะตรงไปหรือเปล่าวะ
อ้าวก็พ่อลงทุนไปเยอะไง
ก็กูรู้ว่ากูช่วยเขาไว้เยอะ
แล้วใครจะมางานวะเพื่อน
จ้า
ไอ้อย่างนี้ดีกว่า
แขกเรือนะมีเยอะแยะ
ทับทิม
พ่อจ๋า
แต่ต้องทำตามประเพณี
จ้าพ่อ
ตามขนบธรรมเนียม
อ่ะฮะ
จะพาทับทิมมาตัดชุดวิวาก่อนดีไหม
เดี๋ยวทับทิม
ตอนนี้เนี่ยจะอยู่ใกล้กันไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องแยกกัน
ถึงแม้ว่าเจ้าจะอยู่กินกันมาก่อน
พ่อ ฉันไม่ได้เจอกันนานแล้วนะ
หลายเดือนแล้วนะ
อดเปรี้ยวไว้กินหวานลูก
ขอให้ฉันได้คุยกันบ้างได้มา
ไม่ได้
แม้แต่กระทั่งกอดก็ห้าม
แต่ถ้าห่วงเจ้า
โอ้โห
อ้าว
สาวนะจะ
พ่อ
โอ้เจ้าหวง
บอกให้
รออีกสักนิดเดียวจะไปแล้วลูก
ทำไมเนี่ย
เฮ้ย
ทับทิม
จ๋า
ไปจัดเตรียมชุดให้สวย สวยได้เท่าไหร่ยิ่งดี
ไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวจะจัดการให้
ฝากดูแลด้วย ทางนี้เดี๋ยวพ่อจัดการ
จ้าไป
ไปลูก
ไปก่อนนะพี่ขวัญ
ไอ้ขวัญ
เถอะนะ
แล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะครับทีม
ขวัญเจ้าก็เหมือนกัน
ขอรับพ่อ ขอรับ
ไปเตรียมเนื้อเตรียมตัวให้พร้อม เมื่อพร้อมพิธีจะเกิดขึ้น งานนี้ต้องใหญ่ให้สมเกียรติกับเป็นงานแต่งของลูกชายแม่กลองสุรสิทธิ์
งานช้างงาน
จ้าพ่อ
ฝากด้วยเว้ย
ช้าง
ไม่ต้องห่วงพ่อเดี๋ยวการฉันจัดการเอง
จัดการด้วยมึง
จ้า
อย่าให้รู้ว่าแอบไปหาทับทิมนะ
จ้าพ่อ
แหม พ่อก็กลัวไปได้รับรองไม่มีหรอก
เฮ้ย
ไปเถอะ
ฮะพ่อ
ไปมันก็ชื่นใจเว้ย
แล้วแกปลื้มใจไหม แขกเรือที่แกจะถอนทุนคืนมากันเพียบเชียว
เฮ้ยมึงอย่าพูดเสียงดังไป
สวยๆทั้งนั้นเลย
พ่อ องค์หญิงก็เสด็จมานะพระเจ้าค่ะ
ก็รู้อยู่งานนี้เนี่ยไม่ใหญ่
ไหน
นี่ไง
ไม่รู้อะไรแล้วเว้ย
เอาอย่างนี้ หน้าที่เรา คอยต้อนรับแขกดูซิว่ามันจะมีใครมาอีก
ต้องมีแน่
ไปเว้ย เชิญครับเชิญครับบรรดาแขกเหรื่อทั้งหลายชายและหญิง
เออ
ทั้งคุณหญิงคุณนายคุณชายคุณพระ
โอ้โห
มาแล้วอย่าลังเลใจครับเข้ามาครับเข้ามาครับเข้ามาครับ
ฮะ
พูดอย่างก็ขายของอย่าลังเล
เข้าไปในงานเลยครับ
เฮ้ย
ใจ
ร้อนดีแท้
เดี๋ยว
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
พ่อพอแต่งเขาแต่จะแต่งสองหนูสองคนด้วยนะ
บาท
อากาศมันก็ร้อนร้อน
ซาซาหน่อยดีกว่าลูก
คือ
อุ้ย
ว้าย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 
อ้าว
พระบาท
ไอ้จ้าไอ้เขียว
พระยาข้า
ไอ้มึงมาทำอะไรแถวนี้
ไม่นึกเลยว่าฝ่าบาทจะส่งพระซุ่มสร้างขนาดนี้
ไอ้บ้า
ฮะ
กว่าบาทเป็นเชื้อพระวงศ์
เออ
เป็นโหเหมราช
อ่ะฮะ
หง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 
มันมาพูดซุ่มซ่ามได้ไง
เออ
โอ้ไม่ถูกต้อง
นี่
พระองค์ไม่ได้ซุ่มซ่ามแต่พระองค์เซ่อซ่า
เฮ้ย
เหมือนกันนั่นแหละ
นักกับกูอีกพระบาท
นี่มาทำอะไรกันแถวนี้เนี่ย
ขอเดชะ พระองค์ท่านงานใหญ่งานโตขนาดนี้พระองค์ไม่รู้เลยเหรอ
งานอะไร
เอางานแต่งงานสิ
งานแต่งงาน
พระยาค่ะ
พระเจ้าค่ะ
ใครแต่งงานกันแน่วะ
อ้าวทหารเอกที่พระองค์ไว้วางพระทัย
ฮะ
ก็แม่ทัพฝันเมืองไงพระยาค่ะ
ไอ้ขวัญ
พระยาค่ะ
จะแต่งงาน
พระเจ้าค่ะ
อ้าวทำไมไม่เห็น มีใบบอกมีอะไรไปบอกกูเลย
ไม่ได้รับการ์ดเลย
ไม่ได้
เชิญล่ะ
ไม่ได้เชิญ
โอ้โห ไม่ได้รับการ์ด
เออ
ไม่ได้เชิญพระองค์ยังจะเสือกมาอีกเนาะ
อ้าว กูแค่ว่าซุ่มซ่ามมึงก็เสือกเลยเหรอ
ถึงกูจะเสือกแต่กูก็เสือกน่ารัก
พระยาค่ะ
ขอเดชะไหนๆพระองค์มาแล้ว
เออ
จะช้าทำไมพี่เจ้าค่ะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเสือกเข้าในเลย อุ้ย
มึงนี่
เสด็จ
เชิญ
เชิญเข้าใน
ให้เกียรติหน่อยให้เกียรติ
เดี๋ยวรอสักครู่พี่เจ้าค่ะเฮ้ย ขวัญ
ไอ้เขียว
เฮ้ยข่าวดีเว้ย
เสียงเอะอะโวยวาย
ตอนนี้พระองค์ท่านชัยการ
ใครมาวะ
เสด็จมาในงานนี้
ท่านชัยการ
เสนอหัวชัยการ
เออ
ทำไงดีอะ
พ่อครับ
ทำไมดีอะจ๊ะพ่อ
ไม่ทันได้เตรียมตัว